คนพักผ่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านค่ะ พี่อุทยานพาประจงก็ทักทายจ้า ทักทายพี่สงวนนะคะกำลังรับชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพงศรียินดีต้อนรับกับสู่ของไหลของน้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ร่ำรวยรุ่งเรืองจ้า มาทักทายคนสวยๆนี่แหละค่ะ ถ้าเฮาบ่เว้าเฮาก็บ่ได้ยิ้มเนาะค่ะเนาะเฮาก็เว้าไปเองเถอะ สวัสดีค่ะคุณอุทยาน พี่เพียรก็สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณอุทยาน สวัสดีพี่อุทยานพาประจงนะคะ ทักทายพี่อุทยานพาประจงค่ะ อืม พี่สงวนก็วัศิลาพรเพชรทองสินก็สวัสดีค่ะ คุณอุทยาน สวัสดีพี่อุทยานนะคะ พี่เพียรสวัสดีค่ะพี่เพียรธิดารัตน์สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีสวัสดีจ้าน้องทอนคนสวยจ้า สวัสดีคุณประสิทธิ์นะคะ พี่ยาก็พี่พุทธแสนมนูก็สวัสดีครับ คุณประสิทธิ์ครับผมทักทายคุณประสิทธิ์นะคะสี่ดวงตาสี่ดวงตาพี่สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะฝนตกบอครับเขาใหญ่ตกค่ะเมื่อคืนตกแรงเลยค่ะน้ำปลาไหลมาเลยจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้นะคะ ไป ในสวนยางก่อนค่ะ ไปหยอดน้ำกรดใช่ไหมคะพี่ตามสบายเลยนะคะ พี่ควรพักผ่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านค่ะ พี่อุทยานพาประจงก็ทักทายจ้า ทักทายพี่สงวนนะคะในหน้าค่ะ <coughs> แดดค่ะ แดดเหลืองๆอยู่นะคะ ทุกคนแดดเหลืองๆแล้วค่ะอันเหมือนแบบไปแบบมาบายบายมากผมจันนะคะ เอ ไอ อืมพี่มาร์คทอดแก้วแกนจันทร์ตัวจริงเสียงจริงนะคะฮัลโหล ที่งามๆแบบนี้แหละค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีท่อนไหนค่ะท่อนเปิดบ้านแล้วนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ สวัสดีค่ะพี่พุทธสวัสดีนะคะ พี่พุทธแสนมนูกำลังรับเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะพี่วงเดือน ขอบคุณนะคะ พี่สาวคนสวยจากเมืองยะลานะคะ สวัสดีจ้า น้องชายสบายดีจ้า สบายดีไหมคะ ตอบกับพี่ยายลีน่านะคะ พี่สงวนสีน้อยค่ะ สวัสดีจ้า คุณพี่ยุพินค่ะ ถ้าท่อนผ่านไปแล้วเนาะค่ะท่อนจบไปแล้วท่อนกับบ่ลืมทุกคนนะคะ ท่อนสิมาดึงมือพี่ๆทุกคนเหมือนกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราต้องเดินหน้านะคะ ยิ้มไม่หุบเลยนะ โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ คุณสุกี้อันคำน้องบ่ยิ้มค่ะสิว่าน้องบ่ยิ้มอีกเลยเนาะค่ะเนาะครีเอเตอร์มือใหม่ก็ต้องยิ้มนะคะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ แม่ยุพิน ทักทายพี่ยุพินนะคะ แม่แพงศรีนิยมการกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยสวัสดีค่ะแม่สวัสดีนะคะ ยินดีตีหมื่นแพนค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เฮ็ดออกไหมทางโน้นเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งย่ำไหนก็มีแต่เก็บเฮ็ดเนาะค่ะพี่ ตอนนี้ท่อไม่ได้เข้าไปหาพี่เนาะค่ะเนาะวันสองวันนี่แหละค่ะพี่รับแล้วค่ะพี่ น้องกะรับแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องก็มายืนยันตัวตนตอนนี้เนาะค่ะเนาะเดิมค่ะรักและห่วงใยพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมนะคะพี่ยายเลน่าบอกว่าน่ารักเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ เราจะไปด้วยกันแพงสีพี่วงเดือนก็มาส่งพลังใจค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะพี่ยุพินก็สวัสดีจ้าคุณวงเดือนก็ตอบกับพี่ยุพินนะคะโชคดีค่ะพี่พี่อุทยานก็สวัสดีงามๆค่ะ ตอบกับพี่เพียรธิดารัตน์นะคะพี่สมภาก็ทักทายน้องสวัสดีพี่ยุพินนะคะคุณสมานก็ทักทายค่ะพี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลครับผมทักทายพี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลนะคะแต่พี่ยานี่นะเหมือนพี่สาว แบบสุดยอดเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะพี่สาวคนนี้นะคะสุดยอดเลยค่ะเนาะค่ะเนาะพอน้องก็มาเก็บอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดือนกลัวๆค่ะพี่น้องก็ ถึงจุดหมายค่ะพี่ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะทักทายพี่สงวนสีน้อยค่ะกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะพี่ยุพินคองศิลป์ก็สวัสดีจ้าคุณแพงสีทักทายนะคะทุกคนเหมือนฝนจะตกค่ะเดี๋ยวท่อนดูเวลาเองนะ ไม่เห็นดวงใจค่ะใช่ไหมคะพี่ตอนนี้ท่อนเห็นสามดวงใจนะคะพี่สามดวงนะคะยินดีต้อนรับนะคะพี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ของไหลของน้องค่ะ โปรไฟล์ภายนอกสวยๆยินดีต้อนรับนะคะพี่พุทธสวัสดีค่ะน้องทอนสวัสดีค่ะพี่พุทธก็สวัสดีค่ะคุณอุทยานสวัสดีพี่อุทยานนะคะพี่เพียรสวัสดีค่ะพี่เพียรธิดารัตน์สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีสวัสดีจ้าน้องทอนคนสวยสวัสดีที่ได้รู้จักกับคุณกัญญารัตน์ใช่ไหมคะพี่ ใช่แล้วค่ะพี่สมานกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่สมานสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณนะคะพี่สาววันนี้มาให้กำลังใจน้องหนาไหลจนได้ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะเราจะรักกันไปจนกลัว จนกลัวจะไปพีนกลับถึงบ้านหรือยังคะโชคดีมีชัยนะคะทุกคนทอนบายบายนะคะรักและห่วงใยทุกคนค่ะกราบสวัสดีค่ะค่ะตามพี่ๆทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เพียรกำลังใจเนาะค่ะบ้านพี่เพียรฝนตกไหมคะทางนี้ฝนตกด้วยค่ะค่ะตามพี่ๆทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เพียรกำลังใจเนาะค่ะบ้านพี่เพียรฝนตกไหมคะทางนี้ฝนตกด้วยค่ะค่ะถ้าท่อนผ่านไปแล้วเนาะค่ะท่อนจบไปแล้วท่อนกับบ่ลืมทุกคนนะคะท่อนสิมาดึงมือพี่ๆทุกคนเหมือนกันค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเราต้องเดินหน้านะคะทุกคน พี่อุทยานพาประจงก็โชคดีมีสุขจ้าตอบกับพี่วงเดือนนะคะพี่วงเดือนก็สวัสดีจ้าคุณแพรค่ะ น้องเดินสองรอบนะคะพี่รอบแรกก็ไม่ไม่ได้ผลนะคะ พอน้องขยุดไปเดือนนึง ขอบคุณนะคะเห็นโปรไฟล์พี่ยุพินมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องทอนสวัสดีตอนสายๆค่ะน้องทอนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะสมพักนะคะพี่ยายนี่น่าก็สบายดีสบายดีคุณสุกีนะคะวันนี้สวยจังเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อันแบบไปแบบมากอะไม่เป็นไรค่ะร่ำรวยสุขภาพจ้าพี่ยาพี่อุทยานพาประจงนะคะร่ำรวยสุขภาพค่ะ ไหลเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงน้ำลงมาอยู่ค่ะ แต่ท่อนก็ ซองเมืองอยู่ค่ะ พี่อุทยานก็ สุขสม วันนี้เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ พี่ท่อนไปเก็บเห็ดมาแล้วค่ะ เห็ดอัน ดอกใหญ่ๆนั่นแหละค่ะแก้วแก่นจันทร์นะคะยืนยันตัวตนกับพี่ เอ ไอ ค่ะ ว่าทอนยังทำงานตรงนี้อยู่นะคะทอนจะทำงานให้ดีที่สุดนะคะ <coughs> จะไปตามพี่เนี่ยคุณนะคะ พี่ยินดีต้อนรับนะคะ พี่สาว เขามาสู่ของไหลของน้องนะคะคิดถึงนะคะ พี่คิดถึงหลายวันแล้วค่ะคิดถึงนะคะ สวัสดีครับ คุณค่ะสวยจังอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ พี่อะไรอะไรก็ดีขึ้นแล้วค่ะน้องกับคนที่ได้รู้จักกับคุณกัญญารัตน์ใช่ไหมคะพี่ ใช่แล้วค่ะ พี่สมานกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่สมานสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ ที่ได้รู้จักกับคุณกัญญารัตน์ใช่ไหมคะพี่ ใช่แล้วค่ะ พี่สมานกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่สมานสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะยี่สิบห้านาทีแล้วค่ะทุกคนทอนกับอีกเจ็ดนาทีนะคะ ทุกคนค่ะทอนกับเอาเครื่องชั่วโมงกับพ่อเนาะค่ะเนาะให้พี่ๆทุกคนพักผ่อน ด้วยสวัสดีจ้าคุณใช่ค่ะคุณประสิทธิ์ค่ะ ขอบคุณนะคะท่อนก็ เหมือนสิคิดออกค่ะคุณพี่ยาสวัสดีพี่ยาเฮเลนานะคะน้องสิเอาเครื่องชั่วโมงนะคะพี่ๆทุกคนสิบเอ็ดโมงหาสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะคุณสุกีก็สบายค่ะพี่ยาเฮเลนาก็สวัสดีค่ะ สวัสดีใกล้เที่ยงสวัสดีพี่เพียรนะคะสวัสดีค่ะใกล้เที่ยงพี่รับไปนะก่อนนะคะถามสบายมีโอ้ยพี่จ๋าน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวน้องได้เงินนะอากาศก่อนนะคะพี่เดี๋ยวน้องย้าย <laughs> พี่ทำเองก็สบายพี่ทุกคนมาให้น้องนะคะ แม่เพนสีนิยมการก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ยายเฮเลนานะคะพี่วงเดือนก็ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ยายเฮเลนานะคะสวัสดีค่ะ ยินดีรับเอากำลังแรงใจจากพี่สาวนะคะขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ขอตอบแป๊บหนึ่ง ทอนกับยืนยันตัวตนนะคะว่าทอนยังทำงานให้อยู่นะคะทุกคนทำงานค่ะทอนกับสิเว้าเพียนเลยนะคะเว้าไทยบ่แข็งแรงเนาะค่ะทอนกับสิเว้าแต่ลาวนะคะพี่ๆน่าสิโตกระไดเนาะค่ะเนาะ อันพี่อุทยานพาประจงก็ทักทายจากคุณสุกีทักทายคุณสุกีนะคะ พี่วงเดือนสวัสดีค่ะพี่สงวนทักทายจ้าส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะพี่สงวนสีน้อยค่ะยินดีต้อนรับนะคะกระทรวงไหลของทอนค่ะอุทยานพาประจงสวัสดีค่ะบากเหมือน โอ้ยไม่เป็นไรนะคะพี่ถ้าน้องอยู่ไกลๆน้องจะไปหานะคะทักทายทุกคนพร้อมกันจ้าขอบคุณค่ะพี่เดินทางปลอดภัยนะคะพี่วันเว้นวันก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะถ้าวันไหนเนาะท่อนสะดวกท่อนก็สิขึ้นไปก่อนเนาะค่ะทุกคนค่ะ พี่ยุพินก็วันนี้ครีเอเตอร์ของเรากระทรวงไหลของทอนค่ะพี่อุทยานพาประจงก็สวัสดีค่ะสวัสดี พี่สงวนนะคะวชิราพรเพชรทองศรีกำลังรับชมคุณวชิราพรก็สวัสดีค่ะพี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลก็ทักทายพี่อุทยานพาประจงนะคะพี่สงวนสีน้อยกำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่สงวนยินดีต้อนรับนะคะเชิญกินขนมมันกับบ่คือน้ำใจนะคะพี่ เราดูแลไก่ซีดกันก็หายไวเนาะค่ะกินขนมกับบ่หายไวนะคะพี่สวัสดีจ้าคุณพี่ไม่ถอยหลังค่ะทุกคนไม่ถอยหลังนะคะถ้าถอยหลังเฮาบ่เห็นนะคะเดี๋ยวเฮาสิล้มเนาะค่ะเฮาเดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะถ้าเดินหน้านะคุณแพงศรีนะคะสวัสดีแม่แพงศรีนะคะจ้าเมื่อวานไม่ได้เปิดค่ะใช่ไหมคะพี่น้องก็รีบรีบรีบไปหาแต่ไม่เห็นนะคะ